เมนูวันนี้คือหมูปะช่อ ห่อใบชะพลูนะครับ เมนูง่ายๆอาหารของเวียดนาม สไตล์ไทย เดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกครับตำกระเทียมครับให้แหลก พร้อมพริกไทย พริกไทยดำกับพริกไทยขาวนะครับ พริกไทยขาวครับ ใส่เยอะก็หอมนะครับใส่เยอะก็หอมเยอะ อันนี้เป็นตะไคร้หั่นฝอยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ หมูสับ500 กรัมครับที่เตรียมไว้แล้วนะครับเป็นหมูบด ละเอียดนะครับเดี๋ยวเรา เอาสามเกลอ นะครับ เอาพริกไทย กระเทียมที่เรา ตำไว้นะครับมาคลุกเคล้า ให้เข้ากัน คลุกเคล้าเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เด้งนะครับก็ ใช้น้ำแข็งได้นะครับหมูจะมีความเด้ง เดี๋ยวผมจะคลุกเคล้าแล้วก็ทิ้งไว้สัก30 นาทีเราค่อยมาพัน ใบชะพลูกันอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำมันหอยครับ2 ช้อนโต๊ะโดยประมาณ จะยังพับครับ เดี๋ยวเราจะหมักไว้30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาห่อกันอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาห่อกันครับ ลงน้ำมัน เล็กน้อยนะครับเล็กน้อย เวลาไปย่าง จะได้มีความ หอมนะครับ พอคำครับ เขาทำให้กินนี่ ไม่แพงเลยนะครับทำยาก
ซื้อกินแล้วก็แล้ว
<laughs> ซื้อกินมันน้อยมากครับเพื่อนๆ139 บาทนี่ได้ประมาณ
มันไปไม่ใช่80 บาทเองบอก
8 ชิ้นเองครับ130ตัวนี้เราจะใส่ตอร์ปิโดไปด้วยนะครับตอร์ปิโดนะครับตอร์ปิโดเรา
เราไม่ได้คลิปลง
เพื่อนๆก็ ทำกินเองได้นะครับ
จำผ้าหุงอย่างดี เอาก็เศร้าเลย
อันนี้เราจะใส่ตอร์ปิโดไปด้วยครับ ยัดไปเลยครับ บ้านผมเรียกหูลูป อันใหญ่นะตอร์ปิโด เราก็พันเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาตั้งกระทะแล้วก็อบกันนะครับ เราไม่มีเตาย่าง ไร้ควัน เรามีแต่เตาอบสนาม ไปลุยกันเลยครับ วางเลยนะครับเพื่อนวางเรียงกันเลยครับ กระทะร้อนเราจะหรี่ไฟนิดนึงครับ เราปิดฝากันครับ เดี๋ยวมาดูกันครับทิ้งไว้ประมาณ10 นาที อันนี้เราอบมาเป็นเวลาเกือบ5 นาทีผ่านไปนะครับ สักครู่ก็จะยกขึ้น เสิร์ฟได้นะครับ ตอนนี้ หอมมากครับ ถ้าเป็นสีมิติเราก็จะได้กลิ่นของใบชะพลู ทำง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็เป็น อาหารทานเล่น หรือกินจริงๆก็ได้นะครับ อาหารเมนูนี้มาจากเวียดนามนะครับ แต่เราก็มาใส่สมุนไพรเพิ่มเติม จริงๆ ถ้าชอบใบมะกรูดนะครับ ก็สามารถที่จะหั่นใส่ ตอนคลุกเคล้ากับตอนหมูสับ กับตะไคร้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรไทยๆ ดัดแปลงจากเวียดนามครับผม เรียบร้อยนะครับ หน้าตา ก็ประมาณนี้ ถ้าย่างด้วย เตาอบ ไร้ควันก็จะใบสีเขียวกว่านี้นะครับ อันนี้ ก็น้ำจิ้มง่ายๆนะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับเพื่อนที่ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ